สวัสดียามเช้า นกขาบ เป็นยังไงคะ หิวเหยื่อหรือยัง อ้าว ทำไมตรงกลางของปากถึงเป็นแผลล่ะลูก ฮะ โดนอะไร เจ้านกขาบ ตรงขนตรงจมูก ตรงปาก รู้สึกว่าขนจะร่วงหาย เหมือนโดนอะไรกัดเลยนะ